พร้อมเที่ยวกันหรือยังคะ กับช่วงเวลาดีๆ ที่ทุกคนรอคอย เตรียมหารถสวยคู่ใจท่องเที่ยวทั่วไทยไปสักคันกับ Benz NK นะคะ พร้อมรับข้อเสนอที่ดีที่สุดแห่งปีกับ Special Campaign Benz NK Amazing Sale 2021 ยกทัพขบวนรถเบนซ์ล็อตใหม่รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า 200 คัน มาให้เลือกอย่างจุใจ พร้อมรับส่วนลดจัดหนักสูงสุดถึง 300,000 บาท แคมเปญพิเศษดีๆ ส่งท้ายปีแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ สนใจค่ะเข้าไปรับชมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเรา www.benznk.com เรามีรถสวยๆ ให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยค่ะ และรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ สายโหดตัวแรงห้ามพลาดเลยค่ะ ใครที่หลงรักขุมพลัง AMG ที่ให้พละกำลังมากถึง 390 แรงม้า ต้องดูไลฟ์ของตูนวันนี้เลยนะคะ เลขไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ 16,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาที่สุดพิเศษมากๆ เพียงแค่3,200,000กับอีก 90,000 บาท พร้อมที่จะไปรับชมความสวยของเขาหรือยังคะ ตามตูนไปดูดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ พระเอกสุดหล่อตัวแรงของเราวันนี้นะคะ Mercedes-Benz C43 Coupe AMG Facelift ค่ะ มาพร้อมกับสีดำสุดหรูเลยนะคะ แถมเขานะคะยังมีการเสริมหล่อด้านหน้า เป็นกระจังหน้าแบบ GT ค่ะ ให้ความโหดมากๆ และคันนี้เป็นตัว Facelift อีกด้วยนะคะ ดีไซน์ AMG ของเขาจะมีความสวยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเป็นระบบ Multi-Beam ระบบใหม่ล่าสุดของ Mercedes-Benz เลยนะคะ แถมดีไซน์ไฟยังมีความสวยมากๆ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อ AMG ของตัว 43 ขนาด 19 นิ้ว พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดงสุดสวยอันทรงพลัง ทำให้ล้อคันนี้ดูมีมิติแล้วก็ความสวยมากๆ และแน่นอนนะคะว่าคันนี้อยู่ใน type ของตัว C Coupe ค่ะ ลักษณะตัวรถจะเป็นแบบสปอร์ตคูเป้ 2+2 ที่นั่ง ตัวรถนะคะจะมีความ slope ตามแบบฉบับคูเป้เลยค่ะ และยังโดดเด่นอีกหนึ่งอย่างด้วยขอบกระจกตัวรถเป็นแบบสีดำ กระจกคู่หน้าเป็นแบบ frameless นะคะ หลังคาด้านบนเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ค่ะ มีกล้อง 360 องศารอบคันด้วยนะคะ ดีไซน์ด้านหลังโดดเด่นสะดุดตาด้วยสัญลักษณ์ของ C43 AMG ค่ะ ดีไซน์ไฟท้ายก็มีความสวย แล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ของตัว Facelift ด้วยนะคะ แถมยังมี ducktail ค่ะผู้ชม เสริมหล่อให้กับรถคันนี้ดูมีความแรงแล้วก็ทรงพลังมากยิ่งขึ้น diffuser ท้ายของเขาเป็นแบบปลายท่อคู่ของ AMG นะคะ เห็นรถไซส์เล็กแบบนี้ แต่แรงม้าของเขานะคะมีมากถึง 390 แรงม้า เพราะเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ V6 เทอร์โบคู่ แถมยังขับเคลื่อนด้วยระบบ 4MATIC อีกด้วยนะคะ ลักษณะเครื่องยนต์ค่ะจะมีสัญลักษณ์ AMG คาดอยู่ตรงกลาง แถมยังมีฝาครอบเครื่องยนต์เป็นสีแดงอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีเกียร์อัตโนมัติอีก 9 สปีดนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้ทั้งหล่อทั้งหรูแล้วก็แรง ใครนะคะที่กำลังสนใจหรือว่าตามหารถสวยๆ แรงๆ สักหนึ่งคัน ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ บ่งบอกถึงความสปอร์ตแบบมาก ๆ เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวเบาะเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำเดินด้วยด้ายสีแดง แซมด้วยตัว Alcantara นะคะ ให้ความหรูหรามากๆ การเดินด้วยด้ายสีแดง บริเวณคอนโซลด้านหน้าก็เดินด้วยด้ายสีแดงทั้งคันเลยค่ะ แถมยังมี belt นิรภัยสีแดงสุดสปอร์ตอีกด้วยนะคะ เวลาเราขับรถนะคะ เราคาด belt สีแดงแบบนี้ให้feeling แบบสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ ยังมีโหมดการใช้งานแบบโหมด AMG ด้วยค่ะ เราสามารถดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ หรือการตั้งค่า G-Fault ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ หน้าจอของเขานะคะ ตัว Facelift ค่ะ จะเป็นหน้าจอแบบใหม่ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เป็นจอแบบดิจิตอล เชื่อมต่อในส่วนของตัว Navigation หรือว่าจะใช้งานผ่านแอป Mercedes-Benz Me หรือว่า Mercedes-Benz App ก็ใช้งานได้ค่ะ ระบบการขับขี่นะคะ สามารถปรับ manual ได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมด AMG หรือว่าการปรับโช้คช่วงล่าง คันนี้มีกล้อง 360 องศารอบคันด้วยค่ะ มีตัว Parking ช่วยจอดนะคะ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ แถมยังได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ด้วยนะคะ เป็นเครื่องเสียง High End มาก ๆ เลยค่ะ ด้านหน้าโปร่งโอ่งโถงนั่งสบายมาก ๆ แถมด้านหลังยังนั่งได้อีก 2 ที่นะคะ เรียกได้ว่าจะไปคนเดียวหรือไปเป็นครอบครัวคันนี้ก็สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ แถมยังมีช่องแอร์นะคะ ที่สามารถปรับระดับแรงลมได้ ขอแอบกระซิบอีกหนึ่งอย่างด้านหลัง belt นิรภัยนะคะ ก็เป็นสีแดงเช่นกัน คนขับแล้วก็คนนั่งด้านหลังนะคะ จะให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตทั้งคันเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากๆค่ะ เพียงแค่ 16,000 กิโลเมตรเท่านั้น และราคาสุดพิเศษเลยค่ะ กับโปรโมชั่น Benz NK Amazing Sale 2021 ในราคาเพียงแค่ 3,200,000 กับอีก 90,000 บาท ที่สำคัญนะคะ ยังเป็นศูนย์รถเบนซ์ไทยแลนด์แล้วก็ยังมีwarranty เหลืออีกด้วยนะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ กับสายโหดตัวแรงห้ามพลาดรถคันนี้เลยค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ 16,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับขุมพลังที่มากถึง 390 แรงม้าต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ